สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อของ AI ทั่วไปนะครับผม โดย จะพูดถึงโครงการโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็เพิ่งพัฒนาแล้วก็release ออกมาหมาดๆเลย ซึ่ง ตัวนี้มีโปรเจกต์codename ที่ชื่อว่า DALL-E นะครับผม เป็นโครงการในการสร้างภาพจากกลุ่มข้อความต่างๆ โดยเป็นโครงการที่พัฒนา ภายใต้ ตัวองค์กรของตัว OpenAI นะครับผม ซึ่ง OpenAI เองเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะพอคุ้นชินแล้วก็เคยได้ยินชื่ออยู่แล้ว ตัว OpenAI เองเนี่ยเป็นองค์กรที่พัฒนาทางด้านโปรเจกต์เกี่ยวกับ AI หลากหลายมากมาย มีโปรเจกต์เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นพวกคลิป หรือว่าพวกที่จอยกับทาง AlphaGo ที่เล่นโกะนะครับผม กับทาง DeepMind แล้วก็ จะมีโปรเจกต์อย่างพวก GPT 2 GPT 3 ที่ มุ่งเน้นในการพัฒนาตัว Natural Language หรือว่าการประมวลผลภาษาธรรมชาตินะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย ตัว DALL-E ตัวนี้จริง ๆ แล้วก็หลักๆนะครับผม ก็จะเป็นการนำเอาโมเดลตัว GPT 3 นี่แหละ ที่นำมา train ด้วยพารามิเตอร์กว่า 12,000 ล้านตัวนะครับผม แล้วก็โดยการ train ให้สามารถฝึกรู้จำในการสร้างรูปภาพจากข้อความบรรยายต่างๆ โดย Dataset ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นการจับคู่ของชุดข้อความแล้วก็รูปภาพแล้วก็ train เข้าไปด้วยกัน โดย โปรเจกต์นี้ทำให้ DALL-E เกิดมีความสามารถในการสร้างรูปภาพรูปแบบใหม่ ๆ ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น หลากหลายมากจริงๆครับ แล้วก็ เช่นนะฮะยกตัวอย่าง เช่นการสร้างภาพที่มีการผสมผสานระหว่างสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต โดยอย่างเช่นว่าพวก object ต่างๆ กับ Animal หรือว่ากลุ่มสัตว์หรือว่ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถสร้างภาพสิ่งที่ไม่สัมพันธ์กันเลย แต่ออกมา สัมพันธ์กันดูดี อย่างลงตัวเหมือนเป็นงาน art หรืองาน craft ชนิดหนึ่ง หรือว่าสามารถถอดข้อความ ถอดความจากข้อความต่างๆ ได้ หรือว่าประยุกต์สิ่ง บิด shape ต่างๆ ของรูปภาพต่างๆ ให้เข้ากับ ข้อความต่างๆ ที่ input เข้าไปได้ ซึ่งนี่เป็นเรื่องค่อนข้าง แบบ ทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยแนวคิดพื้นฐานของตัวชื่อโครงการนี้ชื่อก็คุ้นๆนะฮะ แต่ว่าเป็นการผสมชื่อระหว่างศิลปินชื่อดังที่ชื่อว่าซาวาดอร์ดาลีแล้วก็กับทางหนังที่เราคุ้นเคยกันจากทางพิกซ่านะครับ คือเรื่อง Wall-E เนี่ยคือรวมกันกลายเป็น DALL-E โดยโครงการนี้ จริงๆแล้ว ตอนนี้เพิ่งปล่อยออกมาแต่ว่าเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่าเขาพัฒนาอะไรบ้าง โดยหลักๆเนี่ย เมื่อเรา จังหวะที่ test model นะครับผม หลังจากที่เรา train เสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองเอามา test ดูว่าตัว DALL-E ทำอะไรได้บ้าง เมื่อเขาลองพยายาม input ข้อความชุดหนึ่ง เช่นว่าให้ลองวาดภาพ ข้อความว่าวาดภาพ ตัวหัวไชเท้าแบบ baby ที่อยู่ในชุด tutu ชุด tutu จะเหมือนคล้ายๆ ชุดเต้นบัลเล่ต์นะครับผม แล้วก็จูงหมาด้วย ตัว AI เองเนี่ยก็จะ generate ภาพแบบนี้เลย ตัวโดยที่กำหนดเป็นตัวหัวไชเท้าเด็ก จูงหมาใส่ชุด tutu ซึ่งออกมาได้อย่างน่ารัก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหัวไชเท้าเนี่ยจะไม่มีหน้าตา แต่พอ จูงหมาเนี่ยทำให้ ระบบ AI ก็สามารถ generate ตัวหน้าตาหูตาจมูกได้อย่างลงตัวและสามารถ shape เนี่ยสามารถ symmetrical ได้อย่างดี โดยที่ว่ารู้ด้วยว่าตาต้องอยู่ตรงไหน จมูกต้องลักษณะเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก โดยที่ว่า แค่ สามารถ generate จาก text ออกมาได้อัตโนมัติเลย อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ผมให้ดูตัวนี้ เป็นลักษณะของการ input text ชุดหนึ่งก็คือว่าแค่บอกว่าเป็นเก้าอี้ที่มี สามารถวางแขนได้นะเท้าแขนได้ ในลักษณะในรูปร่างของอะโวคาโด ซึ่ง หรือเก้าอี้ที่ ใช้ลักษณะ รูป shape ของอะโวคาโดซึ่งระบบ AI ก็จะ gen DALL-E ตัว DALL-E ก็จะ generate ออกมาแบบนี้เลย ซึ่งดูดีดูดีไหมสวยเลย คือเรียกได้ว่าแบบเหมือนเป็นเก้าอี้ยุคใหม่ที่เป็น shape อะโวคาโดโดยสามารถสร้างด้วยอัตโนมัติ โดยศักยภาพหลักของตัว DALL-E เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือมัน generate ออกมาแค่ generate ออกมาทั้งหมดเนี่ย512 ภาพ แต่ว่าที่นำมาแสดงผลแบบไม่ได้bias แล้วก็ไม่ใช่คนเลือกเลย คือดึงแค่ 32 ภาพแรกก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าจริงๆ อาจจะมีภาพที่แม่นแม่นยำกว่าในโมเดลนะครับ แต่ว่าเราอันนี้ยังไม่ได้คัด ยังไม่ได้มีการกรองใดๆ ก็คือใช้แค่ตัวโมเดลคลิปในการ select ขึ้นมาเลย เลือก 32 ภาพแรก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าโครงการนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการเปิดเผยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในค่อนข้างอยู่ในช่วงวิจัยอยู่ ในอนาคตก็จะโดยสรุปก็จะมีการเปิดเผยว่า จะตีพิมพ์เพิ่มว่าจะมีการ train ข้อมูลอย่างไร แล้วก็จะมีการตีพิมพ์เพิ่มเติมกับตัว decoder ที่เป็น transformer ที่ตัว DALL-E มาใช้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม